ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて、どれだけ強
What do we do?
เอาไงต่อ
Your father trusts me. And I need you to trust me too.
พ่อหนู เชื่อฉัน
And do exactly as I say.
หนูก็ต้องเชื่อฉันที่ทำตามสั่งนะ
I'm gonna get you home safe.
ฉันจะพาหนูออกจากที่
Okay.
โอเค
Okay, Leon.
โอเคลีออน ชาวบ้านมันทำหาอะไรนั่นน่ะ
All right.
เอาละ
Let's get the hell out of here.
ฉันจะพาออกจากที่นี่กันแล้ว
Hey.
โอเค นี่คือโทรศัพท์นะผมที่หลังจาก อี พี ที่สี่ที่แล้วนะฮะ
Seriously? We just bought this.
อี พี
The ladder.
Me? Um, okay.
หลังจาก อี พี ที่สี่ที่แล้ววิดีโอมันมีปัญหาก็เหมือนกันอยู่นะฮะ วิดีโอเล่นไปก่อนเสียงมาทีหลังนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะผมเห็นสัญลักษณ์มีบอกอยู่ว่าให้คุณขึ้นไปก่อนนะ
Do, there's no way out.
รอแป๊บนึงนะแอชลีย์ กระสุนระเบิดเหรอ กระสุนแม็ก กระสุนปืนพก ที่เหลือไม่ได้เอาปืนพก เดี๋ยวก็จะมีปืนพกมาใหม่แล้วครับผม ตรงนี้ไม่ค่อยมีกล่องว่ะ ปกติมันจะมีนะ แต่ผมไม่ได้กดดีลักมานะฮะ แกไปทางนี้ต่อฮะ
No way.
ไม่เอาอะ
It's okay, I've got you.
ไม่เป็นไรหรอกฉันจะช่วยคุณ
Um,
Hey, trust me.
เอ้ยเชื่อฉันสิ กระโดดมาแอชเล่ เอาแล้วนะจะโดดลงเลยนะ เลออนเตรียมรับ อือหือ อย่ามีเสน่ห์ทรมานนะผม <laughs> เขินนะสิแอชเล่
Thanks.
ขอบใจ ระเบิดแฟลชเอามา แล้วก็ลงไปฮะ
Roost, I've secured Baby Eagle.
Copy that. Is she okay?
Affirmative.
Well done, Condor One. I'll dispatch a chopper ASAP. I'm sending you the coordinates for the extraction point. Make your way there, and don't let anything happen to Baby Eagle.
Copy that.
Hurry. The weather is getting worse. Roost out.
รับทราบครับแฮนดิแกน เดี๋ยวจะพาแอชลีย์ออกจากที่นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นแผนที่นะครับผมเนี่ย
Like I said, it's dangerous.
นี่ของ พุทธสมบัติฮะ
Stay close.
Okay.
อะไรอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ไอ พี เอส Panel นี่ผมจะเอาไว้แลกกับ scope นะผม ตอนนี้อีกสองขาดอีกสองขาดอีกสองอัน กด F ค้างนะผม ดึงเร็วลีออน โอเค เราจะเดินช้าๆไปก่อนนะ Control อ๋อ อันนี้ก็มีบอกอยู่นะผม เราให้กด control ไปก่อนนะ เสร็จแล้วเอาไงต่อวะ นี่กด control กด control เพื่อที่จะ ให้หมอบหรือให้ยืนนะผม โอเคเงี้ยครับผม โอเค เดี๋ยวเล่นให้ดูฮะ
Okay, it's all right.
Got it. I'll stay back.
อันนี้คือหยุดนะผม ถ้าจะให้เลือกมาให้กด control เหมือนเดิม
Okay.
โอเค ลูกเล่นก็ง่ายๆนะผม จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นห้อง save นะผมไม่มีอะไรมากฮะ ก่อนที่แอชลีย์จะถูกลักพาตัวฮะ เดี๋ยวอย่างแรกผมจะเข้า stealth ก่อนฮะ แล้วก็เตรียมระเบิดนั้นซะ เห็นบอกว่าไอ้ตรงนั้นมีเยอะกว่านี้ ขอเสียบคอหอยหน่อยครับ
They're coming! Get behind me!
Oh God! What is wrong with these people?
เฮ้ยแอชลีย์แอชลีย์มานี่แอชลีย์มานี่แอชลีย์มานี่เฮ้ย เดี๋ยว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  ต้องรีบฆ่าครับผมก่อนที่แอชลีย์จะถูกลักตัวไปนะฮะ
I'm coming for you!
โอเคแอชลีย์มานี่มานี่แอชลีย์มานี่แอชลีย์มานี่ตามมานี่เร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเสียหลักเลย ผมลืมกด control เลย
Here you go!
Give me a warning next time?
เอามาลุมหลังแอชลีย์ลุกยังไงโลกจีนนี่เข้ามาลวนลามอะ อย่ามาเตะกูไอ้สัตว์กูรู้มึง จะเข้ามา ตาม
Out of the way.
ง่ายๆเหรอ โอเค เดี๋ยวเข้าหลังก็ผมจะให้แอชลีย์นั่งรออยู่ตรงนั้นก่อนครับ
Yeah, I'm fine.
โอเคไม่มีอะไรมากฮะ ตรงนั้นที่หลังจาก อี พี ที่แล้วนั้นที่ผมให้ไปหมุนนะ โอเคทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวอย่างแรกเดี๋ยวผมจะยิงขอยิงสัญลักษณ์ก่อน เพราะว่า ภารกิจนั้นต้องให้ยิงสัญลักษณ์ไม่งั้น แต่มันจะอยู่ด้านหน้าผม เดี๋ยว ผมได้ยินเสียงคนอยู่ด้านหน้าครับ เพราะฉะนั้นสองก่อน อย่ามาเล่นครับผมกูเห็นอยู่นะจ๊ะ โอเคมีอะไรให้ครับกระสุนไหม เฮ้ยลูกซองก่อนลูกซองก่อน โอเคกระสุนปืนกลนะฮะ
Okay.
โอเคตอนนี้ครับกระสุนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเข้าหลังก่อนผมจะให้แอชลีย์นั่งรออยู่ตรงนี้แหละ เดินไปเดี๋ยวก็โดนจับอยู่ดีแหละ ต้องกด control นะผมถ้าจะให้สั่งนะโอ้ตกใจหมดเลย แอชลีย์ตามมา เดี๋ยวแวะพ่อค้าก่อนนะ หลังจาก อี พี ที่ สามนะฮะ
Ah, I see you took care of a request. Well done. <laughs> I knew I could count on you.
แล้วสปาเนลพอดีครับผม
I got something new for you. There's some things money can't buy.
ช่างเถอะครับผม <laughs> เอาผมจะแลกสไปเนลสักหน่อย อันนี้คือแผนที่นะผม
You've got a soft spot for treasure, eh?
นี่กระเป๋า
Yeah.
เบอร์ L แน่ๆครับผมไม่รู้
Got a selection of good things on sale, stranger.
อย่างแรกขายของก่อนฮะ
Your valuables won't do you much good in the
อย่างแรกเราขายนี่ก่อนฮะ สองหมื่นสี่ จากนี้อย่าเพิ่งขายฮะ กระสุนระเบิดกูไม่ได้ใช้หรอก
<laughs> Thank you. Well then, what can I do you?
Rocket Launcher อย่าเพิ่ง ซ้อมมีก่อน
Good luck to you, stranger. There you are,
ซ้อมมีให้แรง
as you wished.
ขึ้นกว่านี้ เพิ่ม
We're starting to get an idea of your tastes, friend.
damage ของ ลูกซอง ปืนกล snipe เออเดี๋ยวค่อยทีหลัง เอา reload speed ก่อน
There you are, as you wished.
ammo
This kind of work is about comeback any time.
เอากระสุนแล้วกัน โอเคเรา reload กระสุนแล้วนะฮะ นี่อะไรไม่รู้ <laughs> ช่างเถอะ
Hey, can we take a break?
Sorry, we need to keep moving.
Got it.
หน้าโหลดแสดงว่าอะไรใหม่ๆแน่ๆโอ้โอ้โอ้ยแลกแลกแลก
Hunnigan was right about the weather.
อย่ามายุ่ง แล้วก็เสียบมีดไปฮะ ไหน มีใครอยากอยู่ต่อไหม ไม่ใช่ดีเข้ามา
Give me some space.
มามา
Hey.
โอเคอยู่นี่ก่อนนะแอชลีย์ ไม่มีนะกูจะเรียกมาแล้วนะ
Okay.
เดี๋ยวฉันมา อู้
Spread out.
อย่างนี้ใช่ไหมกูเล่นสไนจ้า
All right.
ใส่หาพ่อเหอะ เสีย magazine เป็นหลายนัด
Stick close!
Okay.
อย่าอย่าอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งมาดิ ใครจะโผล่อะไรต่อไหม เฮ้ย อย่างแรกหนีตรงนี้ก่อน จะพาแอชลีย์หนีนะครับผม ไปไกลเลยนะ โอเคไปทางนี้นะผม ทางนี้มันถูกปิดแล้ว
Ashley!
มึงจะพาแอชลีย์ไปไหน แอชลีย์ตามมา จะมาจับเหี้ยอะไรฮะ ไปเร็วไปเร็ว วิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ว แล้วก็ไปตรงนี้นะฮะอ้าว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  ตามมาหาพ่อเหรอ นึกว่าตายแล้ว
Seriously, this can't be happening.
หันหน้าอย่างนี้อยากเดี่ยวกูมากใช่ไหม
Spread out!
Hang on.
Give me a break already.
ลงลูกซองแล้วล่ะ
With me!
Okay.
วันนี้ไอเดียสีฟ้าอยู่นี่ เสียกระสุนไปหลายนัดเลย นี่อัพสไนเลยแล้วนะฮะ วิ อะไรหรือ อ๋อ โอ้โทษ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 
You all right?
Yeah,
อ๋อถ้าโดนหมู ชนปั๊บสามารถกด
I'm fine.
control ได้ฮะ ไม่ต้องสนแล้วล่ะ ผมจะวิ่งหนีนะผม อีหมูไปไกลนะ แอชลี่ตามมาตามมาเร็ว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  น่าหลอดไหมฮะ เฮ้ยทางนี้
Come on.
เดี๋ยวเข้า
You.
แก
Hey,
เฮ้ย
listen, about earlier.
ฟังนี่ก่อนได้ไหม
That.
เออนั่นแหละ
Hey, I see you found your missing señorita.
เฮ้ย ฉันเห็น ที่โบสถ์น่ะ
Senorita has a name and it's Ashley.
ที่โบสถ์เนี่ยเหรอที่ชื่อว่าแอชลีย์แกล่ะ
You are?
Name's Luis.
ฉันหลุย
Encantado.
Great. We all have names.
ดี พวกเรารู้กันหมดแล้วล่ะ
Now then. Who are you?
แกเป็นใคร
And what are you doing here?
แกมาทำอะไรที่นี่
Very good questions, unfortunately.
ถามได้ดีมากว่าแต่
Hide, now.
ไปซ่อนเร็ว
In that case, here, help me.
Ashley, quick! Over here.
Go.
ให้แอชลีย์ไปซ่อนตรงนี้ฮะ
Okay.
โอเค
It's game time.
ได้เวลาเล่นเกมนี้แล้ว ได้เลย ถ้ามึงคิดจะช่วยกูก็
Hordes of them.
ตามนั้น
Against two of us. Oh, and let's not forget, this mob is made up of monsters.
เดี๋ยวให้ของเต็ม
Hope you stretched.
Yeah. Now if you'd shut up, you'd be good to go.
โอเคใส่ไปแล้วฮะ
Lighten up, cowboy.
ของเต็มอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ แม่งเอ้ยซ่อนไม่ทันแล้วล่ะ อย่าเข้ามา กูขอซ่อนตรงนี้ก่อน กูไม่ให้มึงเข้าหรอก เฮ้ยแม่งเข้ามาแล้วว่ะ
Sure thing.
ดีมากดีมาก ดูเสร็จแล้วช่วยยิงฮะ
Sorry.
โทษทีนะ เฮ้ยไม่ได้บอกให้ขึ้น
Hey, are you trying to kill me?
อู้ มึงเดินมาทำไมเล่าไอ้หลุยเอ้ย เฮ้ยกูไม่ให้มึงเข้า กูไม่ให้เข้าเว้ย รอตัวกับกูมากใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะหยิบระเบิดแฝงน้ำผมผมมีเยอะแล้ว
Close your eyes.
ไม่ต้องเข้ามา มาแค่บานเดียวพอแล้ว
Next.
ตัวต่อไป เสร็จฟรีคอหอยนะ เฮ้ยแม่ง เข้ามาทำไมเฮ้ย แม่งขึ้นบนราคาแล้วผม ได้แล้วฮะ ดูแล้ว โอเค ปิดเปตาตัวนี้
This one's good.
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแม่ง เจียแม่งติดติดติด มีของอะไรครับไหม เอามานี่แล้วกัน ยาผมมีเยอะละ ใช้ไปก่อน เดี๋ยวของเต็มอีก
I've been waiting, hero boy.
Give me a break already.
เนาะดูสลัดเตะด้วยครับ
Sorry, must have slipped.
มีระเบิดมือ หลายลูกเยอะมาก <laughs> ไอตัวหมูเฮียมาแล้ววะ
Look! We've got a big one on our hands.
Little busy at the moment.
Hey, our guest would think we're rude. So much for service to Ismail, huh?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างแรกเดี๋ยวปาระเบิดมือก่อน
But I guess bullets work just as well.
อุ้ย ปาตรงนี้แล้วกัน เรียบร้อยฮะตายฮะ
Here you go.
อย่ามายุ่งกับไอ้ลูเซล่า เอ้า ผมจับอะไรนี่มั่วเลย เชี่ยเอ้ยมันใกล้ตายแล้วว่ะ อย่าสิครับรออะไร ระเบิดอีกลูกก็ดีนะ
Sorry.
เสียบคอหอย
I got this.
เลออนทางนี้เร็วเข้า แอชลีย์เป็นตัวส่งสัญญาณนะฮะ ยิงโซ่ไปฮะ แล้วก็โดนประตูเสียบฮะ รู้เสร็จแล้วกับแอชลีย์ก็เหนื่อยฮะ
Ashley.
อ๋อไอเป็นเลือด
What's happening to me?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
Ashley,
แอชลีย์
is this the first time you've coughed up blood like this?
You want to start explaining?
อธิบายหน่อยได้ไหม
Cough, the blood, is caused by something called uh, plaga.
ปากก้าเลยเหรอ
Okay. You saw those
โอเค นายเห็นพวกชาวบ้านนั่นไหม
people, right? But you have the same thing inside you. The same thing that made them like that. This, what you're experiencing, these symptoms, they're only the beginning.
I don't want to become like them.
You are, well, lucky. You see, at this early stage, the parasite, the plaga, it is possible to remove it with the surgical procedure. And all you need is some know-how. And oh yeah, the right equipment.
Wait, you too?
เฮ้ยนายด้วยเหรอ
No worries. See,
ไม่ต้อง ห่วง
I have a plan.
ฉันมีแผนนั่นอยู่
But you're going to have to trust me.
แต่นายควรที่จะเชื่อฉันนะ
Great, we're partners then.
ดี พวกเราได้แผนแล้ว
Hey, why are you...
Time for any questions. The clock is ticking.
Why are you helping us?
Because it makes me feel better. Let's leave it at that.
ก็เพราะว่า ฉันต้องการมีความสุข เฉยๆแหละ
We'll contact you later.
เดี๋ยวฉันจะติดต่อแกไป ผมแปลไม่ค่อยทันเท่าไหร่ฮะ chapter ห้าก็ไม่มีอะไรมากครับผม แค่บูเข้าบ้าน เข้าไปหลบภัยอย่างเดียวครับผม โอเคก็เนี่ยมาต่อ อี พี กัน อี พี ที่หกต่อต่อไปนะฮะ ไว้สำหรับคราวหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ほんまにろくな男やない。揃いの指輪外します。ざまみろ。